3
สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันอะไรเอ่ยคะเด็กๆ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 27 มกราคม 2565 นะคะเด็กๆ เราเรียนเรื่องอะไรกันอยู่คะ เราเรียนเรื่องสีสวยสดใส แล้ววันนี้เป็นวันอะไรคะ วันพฤหัส เด็กๆเห็นคุณครูใส่เสื้อไหมคะ วันนี้วันพฤหัสเป็นสีอะไรเอ่ย สีส้มนะคะ หรือสีแสดเด็กๆคะ แต่ก่อนที่คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในแม่สีในวันนี้ว่ามีสีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกับคุณครูก่อนนะคะเราไปกันเลยค่ะ
ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม
เด็กๆ เราก็ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเสร็จกันแล้วนะคะเด็กๆต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในสาระย่อยเรื่องแม่สีนะคะเด็กๆเด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะว่า แม่สีมีกี่สีคะเด็กๆ แม่สีของเราก็มี3สีนะคะ มีสีอะไรบ้างเอ่ย มีสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะเด็กๆเด็กๆดูรูปภาพประกอบกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน เป็นแม่สีนะคะเด็กๆแล้วเมื่อเราอยากได้ สี ที่มาผสมกัน แล้วก็จะเป็นสีที่เพิ่มขึ้นจากสี แดง น้ำเงิน เหลือง เราจะทำยังไงคะ ให้เป็น สีต่างๆที่เด็กๆอยากได้ ค่ะเด็กๆดูนะคะ สีน้ำเงิน เด็กๆดูการผสมสีนะคะการขั้นตอนการผสม สีของแม่สีมีขั้นตอนต่อไปนี้ที่จะทำให้เกิดสีใหม่ ขึ้นอีก3สี ก็คือ สีที่1นะคะเด็กๆสีแดง ผสมกับอะไรคะผสมกับสีเหลืองเด็กๆดูรูปภาพประกอบนะคะ สีแดงผสมกับสีเหลืองจะเป็นสีอะไรคะเด็กๆจะเป็นสีส้มนะคะเด็กๆต่อไปสีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองจะเป็นสีอะไรคะเด็กๆจะเป็นสีเขียวนะคะเด็กๆและต่อไป สีน้ำเงินผสมกับสีแดง เด็กๆเห็นไหมคะจะเป็นสีอะไรคะ จะเป็นสีม่วงนะคะเด็กๆเด็กๆก็ดูการผสมสีของ3สีเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการผสมสีที่ทำให้เกิด6สี เด็กๆอยากได้สีอะไรกันบ้างเอ่ย ดูคุณครูนะคะดูรูปภาพประกอบนะคะว่าถ้าเด็กๆอยากได้ สีแดงเข้มเด็กๆจะต้องผสมยังไงคะ เอาสีแดงผสมกับสีม่วงเด็กๆก็จะได้สีม่วงแดง เอาสีน้ำเงิน ผสมเอาสีม่วงผสมกับสีน้ำเงินเด็กๆก็จะได้สีอะไรคะ สีม่วงน้ำเงินนะคะ ต่อไป เด็กๆก็เอาสีน้ำเงินผสมกับสีเขียวจะได้สีเขียวอะไรคะสีเขียวเข้มนะคะเด็กๆแล้วเด็กๆก็จะต้องนำสีเขียวผสมกับสีเหลืองจะเป็นเขียวเหลืองนะคะจะเป็นสีสันที่สวยงามสามารถทำ กิจกรรม วาดภาพรูปภาพนะคะสีส้มผสมกับสีเหลืองจะเป็นยังไงคะเด็กๆจะเป็นสีส้มเหลืองนะคะ และต่อไปสีสุดท้าย จะเป็นสีส้มผสมกับสีแดงก็จะกลายเป็นสีส้มแดงนะคะ เด็กๆ คุณครูก็พาเด็กๆมาดูแม่สี มีกี่สีคะแม่สี มี3สีและการผสมสีกันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ในวันนี้คุณครูจ้อยก็พาเด็กๆมารู้เรื่องแม่สี และการผสมสีว่าเราได้สีอะไรกันบ้างเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไรคะ กิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อเลยค่ะว่าเราจะไปทำอะไรกันเราไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราในวันนี้ก็มีใบงานที่คุณครูให้เด็กๆไปนะคะเด็กๆใบงานของเราก็จะเป็นการเป่าสีนะคะเด็กๆวันนี้เด็กๆก็จะได้นำสีมาเป่าเด็กๆเคยทำใช่ไหมคะกิจกรรมนี้เด็กๆก็นำสีมาเป่าโดยใช้หลอดจุ่มลงไปในสีแล้วก็มา หรือพู่กันแล้วก็มาหยดลงในใบงานนะคะแล้วเด็กก็เอาหลอดเป่านะคะให้เป็นรูปร่างต่างๆตามจินตนาการของเด็กๆนะคะแล้วเด็กๆทำใบงาน ให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้คุณครูด้วยนะคะแล้วก็นำมาส่งคุณครูในอาทิตย์ต่อไปเอาวันนี้คุณครูจ้อยก็ลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ